อืมมา อืม อืม ไม่ถนัด มา อืม ว้าว ครัวชัวร์แนสวัสดีครับ มาพี่น้องมื้อนี้ได้พี่ น้องปลาส้ม <laughs> ปลาส้มจากทะเลน้ำลึกพี่น้องนี่ ปลาแซลมอนมา มื้อนี้มากินนำกันได้ครับเด้อทั้งไก่ทั้งไก่ทั้งสปปลาวฟิลิปปินส์อินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์ฮ่องกงเมียนมาคัมโบเดียอ่าทางไต้หวัน อ่าญี่ปุ่น มากินนำกันนะพี่น้องอ่าฝั่งเอเชียยุโรปอเมริกามากินนำกันครับ Hello my friend from all around the world, come and join me today. I have a salmon with the dipping seafood sauce. Then eat delicious together. Xin chào anh em Việt Nam đến ăn cá hồi tươi và nước sốt Thái xanh với nhau. มาพี่น้องบ่อะไรอย่าห่าง อืมชิ้นใหญ่ๆอันนี้ชิ้นนี้ยังบ่เอาอันกลางมีครับผมจะเอาทางนี้ ผมจะหั่นทางนี้เอาหั่นหั่นครึ่งนี้ก่อนเนาะง่ายๆ ที่เหลือผมจะเอาไว้ทำยำนี่ ผมจะเอาซีกนี้ครับมาทำ ซาซิมิแซลมอน กาโฮย เพีย สวยลายงามมาก ปลาส้มปลาส้ม นี่ ตอนนี้ไงเลยพี่น้อง เพื่อไม่ให้มันติด หากระดาษมาเช็ดอย่างนี้ครับพี่น้อง มันจะได้ไม่ติด นี่ครับ สดสดเพิ่งมาใหม่ๆเลย อันพนักงานขายเพิ่นบอกว่าเพิ่งมาใหม่ๆสั่น เลยจัดซะ เอามาตัวหนึ่งเอามาเผื่อพวกเอื้อยพวกน้องเพิ่นกินนำกัน ไปขอจัดจานกันแล้วพี่น้องนะ อ่ะเสร็จเรียบร้อยพี่น้องเฮียอุ้ย ฝุ่น งามงามสดสด ไปบัวไหลหางพี่น้อง มาจวดนำกันเด้อครับ แช่แข็ง จะซาหน่อย มาเดี๋ยวว่าเสียไว้เงาเดิมกับโซ่มาจวด <laughs> ครับมาอันนี้จะมี วาซาบิครับนี่ อันนี้ก็จะเป็น นี่ก็ของเกาหลี กิมจิ โดยตรงครับ จากเกาหลีมันจะหอม คือสมผักบานเฮาแต่ว่าหอมกว่ากัน อืม กิมจิ อืม พี่น้อง คำเป็นไงคำแรกแข็งหมานอุ้ย มา อืม ว้าว ออสเตรเลีย ออสเตรเลีย นี่จะเหมาะ อืม เป็นครับ ใช้มือครับพี่น้อง ตอนไงอ่ะ สุดๆเลยครับเนี่ยปั้นเอง อ่ะมาแล้วมาแล้วแมงบัน นี่เหน็บไปเลย กับไม้ชิลิ อ่ะพวกนี้เอาสอง มันลูกใหญ่ครับจับมหนัด อืมมา อืม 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 เบา อืม มาเร็ว ตัวเหมียวอืม แล้วก็แมงวัน อืม อืม แซ่บหลาย อืม กาดแก้ว อืม กรอบมาก ช่วงนี้หน้าหนาวเนาะทางเชียงใหม่บ้านเราทางเพชรขับภูเขาปลูกได้ละภูทับเบิก อืม ที่เหลือผมจะทำไปทำยำพี่น้อง ทั้งยำทั้งดองเอาไปตำเนาะทำโอ้ อืม อืม <coughs> Ngon lắm bạn tuổi ơi. Món ăn yêu thích của tôi. My favorite. Very good. Also, I invite my friend from Vietnam, Singapore, Indonesia, Malaysia, Philippines, Myanmar, Cambodia. Come join me. Mm. Wow. อืมสีสันกิมจิพี่น้องอืมสุดถนัดพาสเล่หอม เหมาะกับป่ามาก อืมโอ้ยแก้ว <laughs> นะ พี่น้องเอ้ย มากินน้ำกันเด้อ น้องๆเด้อ น้อง อืม คน อืม แซลมอนซื้อเป็นโตถูกก็ถูกก็อันซื้อเป็นแบงค์ขายพี่น้อง ถูกก็มาก อืม หวานหลำแซ่บหลายพี่น้อง Very fresh, delicious. อืม <coughs> อู้อืม อืม ท้องฟ้าสวยงามมากพี่น้อง มีสีฟ้า ฟ้าขาว อุ้ย อืมหน่อยนึง เพราะว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดผมก็ใส่วาซาบิลงไปแล้วครับ ทำเอง ใส่แล้วใส่วาซาบิลงไปสุดยอด อ่ะ อืม งาม งาม อืม อืม อ่ะ อืม ผู้ใดเป็นไข่ไม่หายไข่นะครับ คัดจมูกน้ำมูกไหลเนี่ย โล่งเลย ผมกินฝานี้ ฝาแดง อืม ตัวยี่ห้อไปแหละ สุดยอด อืม อ๋อ ฮะ spicy เอา this one wasabi อืม อืม อืมลองคลิป ไม่ถนัด มา อืม ว้าว อืม อืม เข้ามาก ซื้อของแท้จากเกาหลีสิแพงหน่อยพี่น้อง แต่ก็แซ่บของเขาอีหลี <coughs> หอมกว่าบ้านเฮาอยู่หอมกว่าแบบส้มผักกาดส้มผักเสี้ยนอยู่ แต่ว่าส้มผักกาดส้มผักเสี้ยนเฮานี่กินกับปิ้งปลา ตำแจ่วแซ่บ มา นี่สุดท้ายกับวาซาบิเลยพี่น้อง มา ขอสุดท้ายท้ายสุด last one โอเค try me <laughs> อืมอืม อืม แบบ อ่า อืม อ่ะ อันนี้ I will I keep for make a uh, salad you know spicy salad อืม very good โอเค มื้อนี้ผมพ่อสิมีพี่น้องด้ามื้อหน้า สิหามื้อเด็ดมื้อแซ่บเมนูประจำช่องไม่กินให้เบิ่งไหมครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายชาวชาวอวิเศษบ๊ายบายครับเออเงียว love you all love you เวียดนามบ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs>